มามาโพส โพสเหมือนมาม้า อยู่โทษค่ะ อะไร อ๋อ พี อาร์ ป่ะ ลืมแหวน ที่ที่เมื่อวาน ผ้าอะไรวะ อ๋อ จะจะถ่ายคู่ไหม ชอบถ่ายไหมคะ
มันก็มีเราถ่ายสองคน
ไม่อะมีคนอื่นก็มี
ไปเด็กพี่ปู
ดอกไม้สวยนะ ไปเลยค่ะ ไปเลย โอเค ขอบคุณครับลูก
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
จ้า
แม่ไปบอก รถไฟเหรอเนี่ย อ่าแม่รถพี่มาจ้า
เธอป้าคะช่วยหลบรถพี่ปิ๊กหน่อยค่ะ
นี่ภูมิมาถึงก่อนใครเลย รถภูมิจอดอยู่ตรงนั้น
พี่ Bright วิ่งได้แต่ทางเรียบนะเนี่ย
ไม่ยิน
เล่นบาสเหรอใส่เสื้อกล้าม
เล่นบอล
เล่นบอล เออ เล่นบอล
เดี๋ยวพี่ Bright สอนไหม
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องหรอก
ระดับพี่ Bright ไม่ต้องโกโก้รถเมื่อไหร่เนี่ย
เอาเอาเอา หลบหลบพี่ปิ๊กหน่อย พี่ปิ๊กพี่ปิ๊ก
วันไหนยังไม่รู้เลย
บอกว่า
พี่ปิ๊กหลบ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 
พี่จะออกเลยเหรอ
ใช่ออกแล้ว
สวยไหมสวยไหม
สวย
นี่มามาจากฟ้าของที่เรียก
จับจับจับ
นี่ใช้ถ่ายทำหนังนะเนี่ย
ทำไมไม่บอกทรานส์ฟอร์เมอร์
เดอะฟาส
ฟาสฟาส
แรงไหม
แรง
แรงไหม
เบรก
แรงไหมวะ
อะไรนะ
เบรกไหม
เบรกนี่หัวทิ่มเลย
ภูมิ
ไปเอารถพี่เนทมาใช้ เห็นสีส้มเป็นไม่ได้เลย
ยังยัง
เป็นเดือนน่ะ
เราไปไปทำอะไรภายใน
มันยากมันยากมันเยอะไม่ยากหรอก
เอาคุยดิ เมื่อกี้บอกว่าอยู่ข้างในมันคุยไม่ได้อึดอัดคุยเลย
พรุ่งนี้มีอะไรไหมไม่มีใช่ไหมไบร์ท
พรุ่งนี้นอนถึงวันอาทิตย์ ฮะ
พรุ่งนี้มีเรียน
จะเข้าไหม
งด
อ๋อพรุ่งนี้มี
ที่ไหนได้เรียน
พรุ่งนี้พี่ไบร์ทไม่เรียน
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่สีรถแจ่ม ไปใส่เสื้อสีสี
แต่ยังรอตารางงาน ไม่แต่ยังไม่แน่ใจด้วยนะ ต้องรอตารางงานออก ต้องรอตารางงานออก ไม่เดี๋ยวตอนนี้คือลงชื่อกันหมดแล้ว
ขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์มาเยอะแยะเลยวันนี้ ว่างงานเหรอ
สีงานกันทั้งนั้นแหละ
เอาพี่ไบร์ทบอกว่าพี่ไบร์ทร้องเพลงให้มาเยอะๆไงก็มาเยอะๆเออ
พอสนี่มาจากนี้นะพอสอ่ะ เออ พอสพอส
ตอนกรีดอายใช่ไหมรีบลงเวที ตอนที่กรีดอะรีบลงเวทีเลยอะเขินใช่ไหม
พี่เรียนจะบอกอะไรไหมบอกคือ
ว่าไงครับ ส่งยังไง
ส่งยังไง
เอาจริงเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยส่งแล้วอ่ะท้อ
หันมาทางนี้ไหมอะทางนี้มันกว้างกว่า
ได้ได้
หันมาหันมา
เห็นออกช่องสามอยู่คนนครได้อิจฉาจัง
อะไรนะ
เห็นออกช่องสาม
คนนครเหรอ
คนนครได้
เบนซ์น่ะเหรอ
เก็บแล้ว เอาเงินไปซื้อง่าย ไปส่งไม่
ก็ผิดหวังจากพี่เรียนคราวที่แล้วเนาะ
เปลี่ยน
เดี๋ยวแอคคอนหน่อยพี่เลี้ยงมา
เออพูดแล้วไม่ทำกินน้ำมัน ไปเปลี่ยนสีรถได้ป่ะ ถ่ายนี้มันจะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นแท็กซี่แน่นอน
จริงๆไปได้แล้วพี่ฉีกออก
รถกระป๋องตาเพชร
ไม่มี
น้องบอกรถปลอม
ที่อื่นไม่มีปลากระป๋องตาเพชรอ่ะ
ที่ไม่มีเหรอ
ไม่มี มีปะปลากระป๋องตาเพชร
ไม่ใช่รถรถกระป๋องตาเพชร
ปลากระป๋องตาเพชรปะ
คือ
ไม่รถกระป๋อง
จ้า
เมื่อก่อน
เบอร์เหรอคะ
ร้อยอ่ะ
เออเดี๋ยวถ่ายรูป
เออ
ได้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 เอาดิ อ่ะโอเคได้
ไปสิคะ ฆาตกรก่อนเลย
เออ
เอาภูมิเร็ว
เอาไหมเอาไหม
ถ่ายรูปภูมิ
เร็ว ยิ้มด้วยดิลูก ยิ้มยิ้มเห็นฟันโอ้ยอย่ายิ้มฟันหล่อโซ่มายิ้มเห็นฟันนี่พี่ภูมิ
ไปกับโซ่ไปกับ
ขายขายผมสองพัน
เฮ้ย
ใช่ไหม
มีได้อยู่เท่าไหร่อ่ะ แต่เขาขายสองพันอ่ะมีได้อยู่เท่าไหร่
เออ
เยอะ เยอะกว่าพี่อีก ห้าร้อยสี่ร้อย
นี่เหรอ อ่าไปแล้วนะ
โอเค
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เจอกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมทุกคนเลย
สวัสดีครับ ขับรถดีๆครับ
กลับบ้านดีๆนะครับ
ครับ
ทำงานต่อ
เขาคงไล่ออกแล้วล่ะ
แรงว่ะ
ลาลาป่วยต้องลาให้หมดทั้งวัน
เออ
นี่วางแผนป่วยกันตั้งแต่เมื่อคืน
มาถ่ายหมูได้มา
พยายามกินในท้องเสีย
อะไรบัว
อ่าถ่ายถ่าย เอาตรงรถไม่ได้เหรอ
ตรงนี้ดีกว่าหันจะได้เห็นป่า
จะได้เห็นป่าไม่เอาป่าได้ไหม
ทำไมไม่ถ่ายรูปรวมอ่ะ
ก็นี่ไงจะถ่ายนี่ไง
ยืนตรงนี้เลยแล้วกันค่ะยืนตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้แหละ
ยืนเลยตรงที่